เก๋ไก๋สไลเดอร์มากใช่ไหม นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใกล้ถึงเทศกาลวันแม่แล้วนะคะ วันนี้แม่เกดกับน้องใบปอเราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำขนมกระดาษการ์ดวันแม่ค่ะ
<laughs> เราจะมาทำ DIY การ์ดวันแม่จากขนมกระดาษนะคะนี่
ค่ะ
วันนี้เราก็จะใช้ขนมกระดาษ
สีฟ้า
สีฟ้านะคะ เพราะว่ามันก็จะเข้ากันกับเทศกาลวันแม่นะคะจริงๆน้องๆจะใช้ขนมกระดาษสีอะไรก็ได้นะคะ
แม่ สีฟ้าอยู่ฝั่งนี้
แล้วก็มีอะไร
M&M
M&M วันนี้นะคะ เราก็จะใช้ M&M เราจะเอามาทำอะไร M&M
ทำเป็นหัวใจ
ทำเป็นหัวใจแล้วก็นมเม็ดนะคะ นมเม็ดเราก็จะทำเป็น
พวงมาลัย
พวงมาลัยนะคะ
แล้วก็มีช็อกกี้ทำเป็น
เป็นอะไร
กาวค่ะ
ช็อกกี้เราก็จะเอาไว้เป็นกาวเชื่อมนะคะ
กาว
นี่เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ขนมกระดาษคนละแผ่น
หนูขอทำหัวใจ
น้องใบปอ น้องใบปอจะทำอะไร
ค่ะ
แม่ก็งั้นไม่ให้แม่ทำอะไรนะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยใช่ไหมคะนี่คืออุปกรณ์แม่ก็แกะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เป็น
M&M กับขนมกับนมเม็ดแล้วก็ช็อกกี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
หนูเอาอันนี้เลย
แม่ก็จะทำเป็นรูปหัวใจนะคะไม่ใช่ แม่ก็จะทำเป็นรูปพวงมาลัย
พวงมาลัย ลืมตลอดเลย
ใช่ ลืมตลอดเลย
น้องไม่ปล่อย
เดี๋ยวเราก็จะมาวาดโครงร่างกันก่อนนะคะ เดี๋ยวหันให้น้องๆดูก่อน นี่นะคะ
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้แปะกาวเลย มาเดี๋ยวเรามาแปะ เอาช็อกกี้นี่นะคะทำเป็นกาว นี่เห็นไหม แปะลงไป
แม่เสร็จแล้วมาช่วยหน่อยนะ
ได้ เดี๋ยวแม่จะไปช่วยน้องใบปอนะคะ
น้องใบปอจะไป
ทำง่ายมากๆเลย
เสร็จแล้วอ่ะยังไม่เสร็จเลย
น้องๆก็ไปประยุกต์ทำให้แม่ได้นะคะวันแม่ที่จะถึงนี้ เอาขนมกระดาษมาประยุกต์ง่ายๆ หาได้ตามเซเว่นนะคะ อันนี้เราสามารถกินได้นะ เอาไปให้แม่แม่ก็จะดีใจแล้วก็ภูมิใจ แล้วก็สามารถกินได้ด้วย นี่นะคะ ของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นพวงมาลัยบนขนมกระดาษนะคะ การ์ดวันแม่จากขนมกระดาษสามารถกินได้ ทำง่ายมากๆเลย เห็นไหมคะ เก๋ไก๋ไหม
ทำไม่ได้
มาเดี๋ยวเรามาช่วยน้องใบปอติดหัวใจกันก่อน น้องใบปอยังทำหัวใจไม่ได้เลย
เสร็จแล้ว
หัวใจ มาเรามาแปะกาวกันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ขนมกระดาษการ์ดขนมกระดาษเป็นรูปหัวใจนะคะทำง่ายมากๆเลยน้องๆแค่เอา เม็ด M&M นะคะมาแปะแปะแปะโดยใช้กาวโดยใช้ช็อกโกแลตช็อกกี้เป็นกาวเชื่อมนะคะแค่นี้เราก็ได้การ์ดวันแม่เก๋ๆง่ายๆไปให้แม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายไหมคะ
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยนี่เดี๋ยวโชว์2อันเลย นี่นะคะ จริงๆถ้าน้องๆมีปากกาที่มันสามารถเขียนขนมกระดาษได้ที่มันเป็น ขนมกระดาษเขียนได้ใช่ไหมคะกินได้อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนำมาเขียนคำว่ารักแม่อย่างนี้ก็ได้นะคะแต่วันนี้แม่กับน้องใบปอเราไม่มีปากกาที่สามารถเขียนบนขนมกระดาษได้เก๋ไก๋สไลเดอร์มากใช่ไหม นี่ โอเคนะคะสำหรับการ์ดวันแม่นะคะจากขนมกระดาษนะคะทำได้ง่ายๆนะคะน้องๆก็สามารถไปทำให้แม่ได้นะคะวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างนี้นะคะ
Subscribe ที่ปุ่มสีแดงให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย